รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสง ทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเรามีนัดกันที่นี่นะครับ แล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้เป็นช่องทางในการฟังรายการของเราฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้ แล้วก็เอาไว้เป็นช่องทางในการร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วย เรียนเชิญได้เลยในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับ ส่วนมีคำถามอย่าเก็บไว้มันอัดอั้นนะครับ ฝากคำถามมาได้เลย ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI พิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับ เรื่องหุ้นก็ได้ เรื่องกองทุนรวมก็ได้ ส่งมาได้เลย ผมจะรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนนะครับ คุณฟังครับมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบครับสัมมนาลงทุนอย่างไรให้ได้100 ล้านอย่างง่ายๆ หรือ The Millionaire Maker นะครับโดยพี่หุยคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์และโค้ชแนทนะครับยานาธรนะครับเป็นสัมมนาที่จะเปลี่ยนชีวิตมุมมองความคิดและทางด้านการเงินของคุณไปตลอดกาลนะครับงานนี้ครับจะมี2วันนะครับวันเสาร์ที่5และวันอาทิตย์ที่6สิงหาคมนี้ที่โรงแรมไอบิสสยามมารถไฟฟ้า BTS นะครับสถานีสนามกีฬาแห่งชาติได้เลยนะครับและที่บอกว่าเป็นข่าวดีก็คือมีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ1แถม1นะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ The Millionaire Maker ลงทุนอย่างไรให้ได้100 ล้านอย่างง่ายๆนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณปูเป้นะครับ 081-991-9444 081-991-9444 คุยกับคุณปูเป้นะครับบอกว่าสนใจเรื่องของสัมมนา The Millionaire Maker นะครับมีบัตรโปรโมชั่นพิเศษซื้อ1แถม1ในช่วงนี้ถ้าสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับ Benz Star Fact จัดแคมเปญพิเศษร่วมกับแบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำของประเทศไทยอาซาวาสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ Mercedes-Benz หรือเข้ารับบริการหลังการขายที่ Benz Star Fact มูลค่ารวม1ล้านบาทเพื่อมอบให้ผู้โชคดี10ท่านที่จะได้สัมผัสประสบการณ์สุด Exclusive ช้อปปิ้งแบบส่วนตัวกับเจ้าของแบรนด์อาซาวาภายใต้คอนเซปต์ Benz Star Fact X อาซาวา ทำให้คุณเป็น the best version of you เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคมนี้ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ 02 248 6699 02 248 6699 Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ ช่วงนี้ครับทางเลือกในการลงทุนจากบลจ.กสิกรไทยบลจ.กสิกรไทยส่งกองทุนเปิด K ตราสารหนี้ 3 ปี A ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อย เพื่อเสนอเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนยาวขึ้น ชูโอกาสรับผลตอบแทน 3.05% ต่อปีนะครับ พร้อมรับซื้อคืนอัตโนมัติทุกๆ 6 เดือน เน้นลงทุนในหุ้นกู้เอกชน เปิดเสนอขายครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 4 สิงหาคมนี้ ลงทุนขั้นต่ำ 1 ล้านบาทนะครับ กองนี้ไม่ขายให้กับรายย่อยนะครับ ส่วนอีก 2 กองรายย่อยซื้อได้นะครับ 2 กองนี้ก็คือกองทุนเปิดเคตราสารหนี้ต่างประเทศ 1 ปี DH ประมาณการผลตอบแทน 1.55% ต่อปี 1.55% ต่อปี และอีกกองหนึ่งที่รายย่อยซื้อได้ก็คือกองทุนเปิดเคตราสารหนี้ต่างประเทศ 6 เดือน DR ประมาณการผลตอบแทน 1.4% ต่อปี 1.4% ต่อปี ทั้ง2กองหลังเนี่ยมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ลงทุนขั้นต่ำเพียง 500 บาทเท่านั้น และถ้าสนใจไม่ว่าจะเป็นกองทุนเปิดเคตราสารหนี้ 3 ปี A ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อย หรือจะสนใจ 2 กองที่ขายให้กับผู้ลงทุนรายย่อยก็คือกองทุนเปิดเคตราสารหนี้ต่างประเทศ 1 ปี DH หรือกองทุนเปิดเคตราสารหนี้ต่างประเทศ 6 เดือน DR ของบลจ.กสิกรไทย ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Access Contact Center 0 2673 3888 0 2673 3888 นะครับ มาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุน และเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ผมหมายถึงโปรเจกต์โครงการล่าสุดจากทางศุภาลัยจำกัดมหาชน นั่นก็คือศุภาลัย เวอเรนด้าสถานีภาษีเจริญนั่นเองนะครับ ผมเชิญคุณไตรเตชะ ตั้งมติธรรม กรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณไตรเตชะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ขอภาพในเรื่องของยอดขายในครึ่งแรกของปี 60 ของศุภาลัยจำกัดมหาชนกันก่อนได้ไหมครับ คุณไตรเตชะ
ครับก็ต้องเรียกว่าเป็นครึ่งปีที่ค่อนข้างดีนะครับของบริษัทนะครับคือ
ครับ
เรามีการเติบโตด้านยอดขายได้พอสมควรนะครับคือเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย 29% ทั้งที่ถ้าจำกันได้ก็คือในช่วงปี 59 เนี่ยเรามีมาตรการภาษีของภาครัฐซึ่งช่วยผลักดันยอดขายใน 4 เดือนแรกของปีให้ไปได้ดีกว่าปกติด้วยซ้ำถึงกระทั่งอย่างนั้นเนี่ยเราทำยอดขายได้เติบโต
ครับ
29% ผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่อนข้างมาก
ยอดขายสักเท่าไหร่ครับ
ยอดขายอยู่ที่ 13,000 กว่าล้านบาทครับ
ประมาณ 3,344 ล้านบาทนะครับ
ใช่ครับ
เติบโตขึ้นประมาณ 29% นะอันนี้คือตัวเลขในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ทีนี้ครับถ้าแยกเป็นเรื่องของแนวราบแล้วก็แนวสูงเนี่ยตัวเลขต่างกันเยอะไหมครับ
ครับจริงๆมีการเติบโตทั้งสองส่วนเลยนะครับทั้งแนวราบแล้วก็แนวสูงเลยนะครับ
ครับ
โดยแนวราบเนี่ยเราทำยอดขายไปได้ประมาณ 8,154 ล้านบาท
อืม
วันนี้ก็ต้องเรียนว่ามีการเติบโตทั้งในกรุงเทพแล้วก็หัวเมืองต่างจังหวัดเลยนะครับ
ครับ
ในด้านแนวราบนะครับคือต่างจังหวัดเนี่ยคนมองว่าเป็นตลาดที่ไม่ค่อยดีผมก็ต้องยอมรับว่าคอนโดน่ะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าสำหรับแนวราบเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างชัดเจนว่าปีนี้เนี่ยเราเติบโตเทียบกับปีก่อนหน้าอยู่
อืม
33% นะฮะในต่างจังหวัด
ครับ
การเติบโตเป็นไปได้ดีมาก
อืม
กระทั่งคอนโดมิเนียมเองก็ตามเนี่ยตอนนี้เราทำได้ 5,190 ล้านบาทในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ
อืม ครับ
ส่วนหนึ่งมาจากการที่ปีนี้มีการเปิดตัวคอนโดใหญ่อย่างเช่นศุภาลัยออเรียนทัลสุขุมวิท 39 นะครับ
ครับ
ซึ่งปีก่อนหน้าไม่มีเนี่ย
อืม
ทำให้เราเติบโตมาพอสมควรยังไงเมื่อมองไม่ว่าจะแนวราบกรุงเทพต่างจังหวัดหรือคอนโดมิเนียมเองก็ตามเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าเป็นไปได้ดีกว่าที่เราคาดไว้
ครับก็ดีทั้งแนวราบแล้วก็ดีทั้งแนวสูงด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ยอดขายโครงการแนวราบ 8,154 ล้านบาทแล้วก็ตัวเลขยอดขายโครงการแนวสูงหรือว่าคอนโดมิเนียมประมาณ 5,190 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขยอดขายที่ดีกว่าคาดทั้งคู่เลยทั้งแนวราบแล้วก็แนวสูงนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วดูเหมือนแนวโน้มต่อเนื่องมาเนี่ยในช่วงปีนี้เนี่ยค่อยๆดีขึ้นด้วยนะครับอย่างไตรมาส 2เนี่ยดีค่อนข้างมาก
ครับ
เดือนมิถุนายนเองเนี่ยเราทำยอดเป็น record high ของบริษัทเลยคือ
อืม
มีการทำยอดขายแนวราบได้ถึงหลัก
ครับ
1,800 กว่าล้านบาทนะครับ
ครับ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยสูงสุดที่ประมาณ 1,500 ล้านเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับผมคิดว่ามันแสดงให้เห็นว่าคนบอกว่าเศรษฐกิจจะดีมากดีน้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่จริงๆแล้วลูกค้าระดับกลางโดยเฉพาะกลุ่มที่กินเงินเดือนเนี่ยยังมีกำลังซื้ออยู่แล้วก็เมื่อเขาสามารถติดต่อธนาคารแล้วก็หาสินเชื่อได้
อืม อืม
เขาพร้อมจะออกมาซื้อนะครับแล้วผมคิดว่าเราเห็นเซนติเมนต์ที่ดีมากๆเลยในช่วงปลายไตรมาส
ครับ อืม
2ที่ผ่านมา
เป็นการสะท้อนนะครับว่าศุภาลัยเนี่ยสร้างที่อยู่อาศัยเจาะกลุ่มได้ถูกต้องแล้วก็เป็นกำลังซื้อจากผู้ที่ต้องการที่อยู่อาศัยจริงๆต้องบอกว่าดีสวนกับภาวะเศรษฐกิจที่คนโดยรวมมองแล้วว่าอยู่ระหว่างการฟื้นตัวนะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูแผนในช่วงครึ่งหลังของปีหน่อยจะเปิดโครงการใหม่สักเท่าไหร่จะเป็นรูปแบบไหนยังไงบ้างครับคุณไตรเตชะ
ครับผมเท้าความครึ่งปีแรกก่อนนะครับเราเพิ่งเปิดไปแค่5โครงการ
ครับ
เป็นแนวราบสัก4โครงการเป็นคอนโดแค่1โครงการ
ครับ
แต่คอนโด1โครงการที่เปิดไปก็เป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยเปิดตัวมาเลยนะครับตั้งบริษัทมาที่สุขุมวิท 39แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยโครงการจะไม่มีขนาดใหญ่เท่าสุขุมวิท
คือที่สุขุมวิท ครับ
39ก็จริงแต่ก็
อืม
จะมีการเปิดตัวถึง 22 โครงการ
โดยรวมแล้วทั้งแนวราบและแนวสูงนะ
ใช่ครับ
รวมแล้ว 22 โครงการมูลค่าสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ 21,500 กว่าล้านบาท
โอ้โห 20,000 กว่าล้านนะครับ
ครับ
แบ่งเป็นแนวราบสักเท่าไหร่แนวสูงสักเท่าไหร่ครับ
แนวราบ 18 โครงการครับอันนี้ก็ทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมต่างๆหรือบ้านแฝดนะครับในกรุงเทพรวมถึงหัวเมืองต่างจังหวัดหลายจังหวัดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีคอนโดเปิดใหม่ที่ต้องเรียนว่าปีนี้เนี่ยคอนโดเป็น line up ที่ผมคิดว่าดีที่สุดที่เราเห็นมันในหลายปีหลังๆเลยของศุภาลัย
ครับ
4 คอนโด
4 คอนโดเนี่ยแถวๆไหนพอเปิดเผยได้บ้างไหมครับเนี่ย
เกาะแนวรถไฟฟ้าทั้งหมดเลยอาจจะแชร์เป็นภาพรวมแล้วกันนะครับก็จะมีบนรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน2ตัวนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นสายที่มีการก่อสร้างไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็เห็นสถานีครบหมดแล้วเราอยู่ใกล้สถานีแบบเดินได้สบายทั้งคู่เลย
อ่า ครับ
นะครับบนรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับซึ่งเป็นสายที่เดินอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็จะมีห่างจากสถานีแบบเดินสบายเช่นกันนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นไฮไลท์ของปีนี้เลยก็คือตัวบนสายสีทองนะครับหลายท่านทราบอยู่แล้ว
อืม ครับ
ท่านที่ไม่ทราบก็สายสีทองจริงมีแค่3สถานี4สถานีเองนะครับ
ครับ
เราติดสถานีเลย
นะก็จะมีทั้งสิ้น 4 โครงการเกาะตามเส้นทางรถไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ
ครับ
สำหรับโครงการคอนโดมิเนียมส่วนแนวราบก็ 18 โครงการรวมทั้งหมด 22 โครงการที่ศุภาลัยเตรียมจะเปิดโครงการใหม่ในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับ
ครับ
ผมยังติดใจเรื่องของโครงการคอนโดมิเนียมคุณไตรเตชะโดยรวมแล้วเนี่ยความต้องการคอนโดมิเนียมเกาะติดตามแนวรถไฟฟ้ายังไงยังไงเนี่ยตลาดยังคงไปได้อย่างนั้นใช่ไหมครับคุณไตรเตชะ
ผมเชื่อว่ายังไงก็เป็นความต้องการที่มีมากที่สุดของลูกค้านะครับ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าโดยสภาวะรถติดในกรุงเทพนะครับโดยการเดินทางหรือแหล่งงานต่างๆเนี่ยตอนนี้หันมาอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ามากขึ้น
อืม ครับ
ทำให้ถ้าลูกค้าเดินทางไปทำงานโดยรถไฟฟ้าได้ก็จะสะดวกมากขึ้น
อืม
ปัญหาเดียวเท่านั้นเอง
คือ
คือราคา
ราคา
นะครับปกติแล้วการติดรถไฟฟ้ามากับราคาที่สูงมากคนพูดบอกว่าเดี๋ยวนี้ใกล้รถไฟฟ้า
ใช่
80,000 ยังหาซื้อไม่ได้
80,000 ต่อตารางเมตรยังซื้อไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับซึ่งก็ต้องอยู่ที่
นะ
developer แต่ละคนเนี่ยจะสามารถขุดหาทำเลที่มันเหมาะสมใกล้รถไฟฟ้าแบบเดินทางสะดวกแล้วก็ปรุงแต่งทั้งหมดนะฮะองค์ประกอบทั้งหมดของโครงการมานำเสนอลูกค้าได้หรือเปล่า
ครับ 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 ผมขอตัวอย่างสักทำเลหนึ่งได้ไหมครับคุณไตรเตชะทำเลแถวแถวภาษีเจริญเนี่ยแถวนั้นศุภาลัยมีโครงการหรือเตรียมจะเปิดโครงการแถวแถวนั้นบ้างไหมครับ
มีครับถ้าพูดถึงภาษีเจริญก็จะเป็นบนรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับเป็นหนึ่งในโครงการที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
เรามีการจะเปิดตัวโครงการนะฮะชื่อศุภาลัย เวอรันด้าสถานีภาษีเจริญนะครับ
โครงการศุภาลัย เวอเรนด้าสถานีภาษีเจริญนะ
ใช่ครับอันนี้เราได้พื้นที่ค่อนข้างใหญ่มานะครับประมาณ 10 ไร่นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งจะอยู่ ใกล้กับรถไฟฟ้าสถานีภาษีเจริญแค่150 เมตร
สายสีน้ำเงิน
สายสีน้ำเงินภาษีเจริญเนี่ยจะเป็น2สถานีต่อจากบางหว่าอินเตอร์เชนจ์
ครับ
นะครับก็คือบางหว่าส่วนที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างสะดวกทีเดียวในการเชื่อมต่อไม่ว่าจะขึ้นสีน้ำเงิน
อืม
หรือสีเขียวก็ตาม
ครับ
นะครับแล้วก็บนสถานีนี้เนี่ยก็จะอยู่ตรงข้ามกับซีคอนบางแค
อ๋ออยู่ตรงข้ามกับซีคอนบางแคด้วย
ใช่ครับก็อยู่แค่ข้ามถนนมาถึงเลยครับ
โอ้ ใกล้ห้างด้วย
ใกล้ห้างด้วย
<laughs> ทำเลแถวนั้นถ้าไม่นับทางรถไฟเนี่ยทางรถถือว่าสามารถที่จะไปต่อได้หลายเส้นทางไหมครับแถวนั้น
ก็ถ้าบอกว่าจะเข้าเมืองเช่นจะเข้ามาสาทรแล้วกันนะครับ
อืม ครับ
สะดวกมากๆเลยนะครับก็คือตรงนี้ก็ห่างจากแยกราชพฤกษ์ไม่ไกลเลย
อืม อืม
หรือจะวิ่งตรงไปทางท่าพระทางวงเวียนใหญ่ก็ไม่ได้ยาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการ access ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกไปแล้วหรือโดยรถยนต์ก็สะดวกมากนะครับผมคิดว่าเป็นหนึ่งในทำเลที่ดีมากๆถ้าจะอยู่บนเพชรเกษมนะครับ
ครับ
ตรงนี้ถ้าย้อนไปก็คือมันจะอยู่ก่อนถึงพุทธมณฑลสายหนึ่ง
อืมอืมอืม
แปลว่าถ้าคนต้องการออกนอกเมืองถ้าบางคนบอกว่ามันมีรถไฟฟ้าก็แน่นอนว่าเพชรเกษมรถก็อาจจะมีเยอะหน่อย
ครับ
ถ้าจะเดินทางโดยรถยนต์สะดวกไหมจริงๆวิ่งเข้าออกทางสายหนึ่งเนี่ยก็สะดวกมากเลยนะครับประหยัดเวลารถติดไปได้พอสมควร
ครับ อานะอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นทำเลที่มีความคล่องตัวในเรื่องการเดินทางทางรถไฟฟ้าแล้วก็ทางถนนโดยรถยนต์นะครับ
ครับ ครับผม
คอนเซปต์ของโครงการศุภาลัย เวอเรนด้าสถานีภาษีเจริญตกลงเจาะกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนกันแน่ครับเนี่ย
ครับจริง tagline ของโครงการนี้เราเรียกว่าชีวิตติดสบาย
ชีวิตติดสบาย
ชีวิตติดสบายนะ Convenience of Life ง่ายๆคือการเดินทางทั้งจะโดยรถยนต์ก็ตามจะโดยรถไฟฟ้าที่จะเสร็จสมบูรณ์ก่อนโครงการเสร็จเนี่ยก็ตาม
อา ครับ
มันสบายมากอยู่แล้วนะครับสบายเพิ่มขึ้นไปอีกโดยการที่ตรงข้ามเลยลูกค้ามีสถานที่จับจ่ายใช้สอย
อืม ครับ
ขนาดใหญ่
อืม
หรือกระทั่งในโครงการเองเราก็มีการโคร่วมกับทาง 7-Eleven
อืม
จะมาให้บริการในโครงการ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสบายทั้งในแง่ของการเดินทางในแง่การจับจ่ายใช้สอยแล้วก็แน่นอนว่าสบายโดยการที่อยู่ในโครงการแล้วเราเป็นห้องขนาดใหญ่ต่างจากห้องที่เป็นที่นิยมในสมัยนี้นะครับคือคนบอกว่าศุภาลัยทำห้องใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้คนอื่นก็ทำห้องเล็กกันหมดแล้ว
อาๆ
คำถามคือจริงๆลูกค้าอยากได้ห้องเล็กหรือเปล่า
ครับ
ลูกค้าไม่ได้อยากได้ห้องเล็กนะ
อืม
ลูกค้าอยากได้ราคาเล็ก
อืมๆ
ซึ่งโครงการนี้ผมเชื่อว่าเราจัดมาให้หมดเลย
ครับ
พื้นที่ห้องขนาดใหญ่
อืม
กว่าคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด
ครับ
ในขณะที่ราคาก็เบากว่าเขาด้วย
อา
นะครับห้องโครงการนี้ต้องเรียนว่า เริ่มต้นที่ประมาณ 28 กว่าตารางเมตร ราคาเราก็เริ่มแค่ 1.5 ล้านบาทเท่านั้นเอง 1 ห้องนอนเรามีไซส์ตั้งแต่ 35 ตารางเมตร 40 กว่าตารางเมตร
เล็กที่สุด 28 ตารางเมตรถูกต้องนะครับ
ครับ
ใหญ่สุดนี่ประมาณ 69.5 ตารางเมตรนะครับ
ครับ ครับ
มีตั้งแต่ห้องสตูดิโอถึง 2 ห้องนอนเลย ขนาดตั้งแต่ 28 จนถึง 69.5 ตารางเมตรนะครับ
ครับผม
โครงการที่เราคุยอยู่เนี่ยศุภาลัย เวอเรนด้าสถานีภาษีเจริญเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตึกครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นโพเดียมเดียวนะครับ แต่เป็น2อาคารนะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็น Tower A นะครับ สูง 34 ชั้น แล้วก็ Tower B สูง 30 ชั้น
อ๋อเป็น 1 อาคารแต่2 tower
ใช่ครับ
tower A นี่ 34 ชั้น tower B นี่ 30 ชั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ทั้งหมดกี่ยูนิตครับคุณไตรเตชะ
ประมาณ 1,810 ยูนิตครับ นี่รวมร้านค้าแล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นโครงการขนาดใหญ่เลย เรามี jogging track ความยาว 250 เมตร นะครับ มีสระว่ายน้ำยาว 40 เมตร
ครับ
นะครับ แน่นอนฟิตเนสขนาดใหญ่ รวมถึงมีสนามสตรีทบาสเกตบอลให้สมมติท่านสุภาพบุรุษที่อยากไปออกกำลังกายด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็มีส่วนเด็กเล่น
ครับ
ทั้ง outdoor แล้วก็ indoor
ถ้าพูดถึงเรื่องของความสะดวกสบายเราคุยถึงรถไฟฟ้าเราคุยถึงถนนแล้วเราคุยถึงห้างแล้วเอ๊ะแถวนั้นเนี่ยอย่างเช่นสถาบันการศึกษาเนี่ยมีใกล้ๆแถวนั้นเนี่ยมีอะไรครับคุณไตรเตชะ
ครับจริงๆมีหลายที่นะครับ แต่ถ้าใกล้เคียงจริงๆก็คงเป็นมหาวิทยาลัยสยาม
ฮะ มอสยาม
ใช่ครับ อยู่ใกล้เลย
มอสยามนี่ใกล้เลยนะ
ครับ
แล้วถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเป็นโรงพยาบาลนี่พญาไทใช่ไหม
พญาไท3ก็ไม่ไกลครับ ใช่ครับ
นะครับส่วนห้างก็มีตั้งแต่ซีคอนสแควร์นะครับเดอะมอลล์บางแค แล้วก็มีคอมมูนิตี้มอลล์นะอีกหลายแห่งแถวๆนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ครับสำหรับโครงการนี้ศุภาลัยเวอเรนด้าสถานีภาษีเจริญเนี่ยนะครับกำหนดในการเปิดให้จองอย่างเป็นทางการเนี่ยสักเมื่อไหร่ยังไงครับคุณไตรเตชะ
ครับ เรามีกำหนดที่จะเปิดให้จองนะครับ ในวันที่ 5 แล้วก็ 6 สิงหาคมครับ
5-6 สิงหาคมนี้นะครับ
ครับผม
5-6 สิงหาคมนี้ที่ไหนครับ
ที่ตัวโครงการเลยครับ อยู่ 150 เมตรจากรถไฟฟ้าสถานีภาษีเจริญครับ
ที่สำนักงานขายโครงการเลยนะครับ
ได้ครับ
5-6 สิงหาคมนี้ศุภาลัยเวอเรนด้าสถานีภาษีเจริญราคาเริ่มต้นสักเท่าไหร่ครับคุณไตรเตชะ
1.5 ล้านบาทต่อยูนิตนะครับถ้าเทียบแล้วเนี่ย
ครับ
โครงการนี้ราคาขายเฉลี่ยแค่ 61,000 บาทต่อตารางเมตร ริมเพชรเกษมไม่มีโครงการไหนขายต่ำกว่า 70,000 กว่าบาทต่อตารางเมตรเลย
สมมติยูนิตเริ่มต้น 1.5 ล้านเนี่ยอันนี้เริ่มต้นผ่อนเดือนละประมาณสักเท่าไหร่ครับ
4,900 บาทครับ
เอาไม่ถึง 5,000 เลย
ไม่ถึง 5,000 เลย
สำหรับโครงการนี้นะครับโครงการนี้ถ้าจะซื้อเป็นที่อยู่อาศัยเราคุยถึงความเหมาะสมไปหลายด้านแล้วแต่ถ้ามองเป็นเรื่องของการซื้อเพื่อการลงทุนด้วยคุ้มไหม
แน่นอนครับ เพราะว่า ราคาอย่างที่ผมเรียนนะฮะราคาที่ดินติดรถไฟฟ้าแบบนี้150 เมตรเพราะฉะนั้นมันจะมีแต่ทวีมูลค่าเพิ่มขึ้น
อืม
งั้นโครงการนี้อาจจะมีจำนวนยูนิตเยอะหน่อยแต่ว่าโดยราคาเนี่ยผมคิดว่าเมื่อเทียบกับทุกๆโครงการในละแวกนั้นแล้วแสดงความคุ้มค่ามาอย่างชัดเจน
ครับ อืม
นะครับอัตราการปล่อยเช่าเมื่อเทียบกับราคาที่เบาเพียงแค่ 1.5 ล้านบาทเนี่ยคงสามารถได้ผลตอบแทนด้านการเช่าที่ดีค่อนข้างมากด้วย
ครับซื้อไว้อยู่เองก็ได้จะปล่อยเช่าเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้อย่างน่าพอใจนะครับเปิดให้จอง2วันนะครับ 5-6 สิงหาคมนี้ติดต่อสอบถามขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
จริงๆเรามีการเปิดตัวสำนักขายเพื่อให้ลูกค้าเข้าชมห้องตัวอย่างแล้วนะครับ
ครับ
ก็ที่โครงการเลยนะครับหรือถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็สามารถเข้าชมได้ที่ www.supalai.com นะครับหรือโทรติดต่อที่เบอร์ 1720 ครับ
นะนี่คือความน่าสนใจต่างๆและรายละเอียดนะครับถ้าสนใจเชิญนะครับโครงการศุภาลัย เวอเรนด้าสถานีภาษีเจริญเปิดให้จอง2วันนะครับ 5-6 สิงหาคมนี้นะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณไตรเตชะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณไตรเตชะ ตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับในเรื่องเกี่ยวกับโครงการใหม่ล่าสุดจากทางศุภาลัยก็คือศุภาลัย เวอเรนด้าสถานีภาษีเจริญสนใจก็เชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทมีข่าวดีมาบอกสำหรับท่านที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนแบบครอบครัวหรือสัมมนาบริษัทเป็นหมู่คณะแบบชิลๆในวันธรรมดานะครับพบกับบูธของเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทได้ที่โซน C ชั้น 2 บูธ CC 116-117 ในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 21 ตั้งแต่วันที่ 10 จนถึง 13 สิงหาคมนี้ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท 088 504 9991-3 นะครับทั้งหมดนี้คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสง อย่าลืมนะครับติดตามเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนแล้วจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน